เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เหยียบให้สุดเลย เหยียบ
อ่ะ
แล้วก็เบรก เบรกคันเร่งคันเร่ง โอ้สตาร์ทใหม่
สตาร์ทไงเนี่ย
เออหมุนไปเลยบิด
ขาพุ่งไว้นู่น
ใส่เกียร์สิ
กูไม่กล้าไปแล้วเนี่ย รถมาอีกแล้ว
ใส่เกียร์
ดูเขามองเต็มเลยเขามองทำไมเนี่ย
อ้าวเขาก็อยากดู เอา
อะไร
ไปใส่เกียร์
เนี่ย
อืมเบรกมือลง กดลงแล้วก็ดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้น
มันไม่ขึ้นให้กู
โอ้ยดึงแรงๆสินี่
กูไม่มีแรงไปอ่ะ
อืม
เขามองเห็นกูปะเนี่ย
ไม่เห็น ปล่อยเบาๆอย่าปล่อยแรง ปล่อยเบาๆวงคันพวงมาลัยยังไม่ตรงเลย หมุนมาฝั่งนี้
ฝั่งไหนฝั่งนี้
อืม
นี่เหรอ
เออ หมุนสิ
หมุนไปนี่เลยเหรอ
ใช่ อ่ะไปปล่อย
เนี่ยเหรอตรงแล้ว
ยัง
แล้วทำไง
นี่ เออ อ่ะปล่อยเบาๆ ปล่อยเบาๆ <laughs> ปล่อยยังเนี่ย
กูกำลังไล่ๆปล่อยมันไปอะไรเนี่ย
เออ
แล้วทำไงต่อ
อ้าวก็เลี้ยวสิเลี้ยววนไปนู่น
เลี้ยวไปทางไหน
เห็นไหมตามลูกศรเนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่วนทางนี้ไม่ได้เหรอ
วน
เลี้ยวเลยเหรอวนเลยเหรอ
เออวนไปเลย
กูเหยียบเบรกอยู่ปะเนี่ยกูเหยียบ
เลี้ยวเลี้ยวมันจะชนเสานั่นแหละเห็นไหม
เฮ้ย
คืนสิคืนพวงมาลัย
กูคืนไม่เป็นกูคืนไม่เป็น
เออนั่นแหละ เออเออเดี๋ยวออกมาฝั่งนี้สิ มันไม่ตรงถนนน่ะ
เลี้ยวได้ยัง
ยังไปอีก
เลี้ยวได้ยัง
ยัง อ่าเลี้ยว เลี้ยวให้สุด หมุนให้สุดเลย
โอ้ยใจเย็นๆดิ
หมุนเร็วๆ อ่าปล่อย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 พวงมาลัย
ไอ้เหี้ยอย่าไปชนรถเขาเด้อ
ปล่อยปล่อย เดี๋ยวไปชนนะเลี้ยวไปเลย
เลี้ยวได้ยัง
เดี๋ยวชนเขา
ประกันใช้ได้ยัง
ปล่อย ปล่อยพวงมาลัยเออ นั่นแหละโอ้ใช้ได้ ปล่อยให้ตรงสิ
ตรงยังวะ
ยัง เออนั่นแหละ
ตรงยัง
อ่า
ต้องเลี้ยวมาทางนี้ปะ
อ่าเหยียบคลัตช์สิ เหยียบคลัตช์ไม่ต้องเหยียบเบรก แล้วก็ลงเกียร์สอง
โอ้ยไปไม่เป็นไปทางไหน
<laughs> นั่นแหละห้ามดูเกียร์
จับมือกูหน่อย
<laughs> แล้วก็ดึงมาอย่างนี้เลย อ่าปล่อยคลัตช์เออ
ลงไปเลยเหรอ
ปล่อยคลัตช์ไป ปล่อยเบาๆ
แล้วไปทางไหนต่อตอนเนี้ย
เออ
กูต้องไปทางไหนอะ
ก็วนไปนู่นเลย
วนไปทางไหนซ้ายขวา
ซ้าย เอาหมุนเลี้ยว แตะเออเออนั่นแหละ เนี่ยเวลาเลี้ยวแบบเนี้ยเหยียบคลัตช์ลงครึ่งหนึ่งแล้วก็แตะเบรกด้วย
เหยียบหมดเลย
เออเหยียบให้หมดแต่อย่าเหยียบคันเร่งพอ อืมไปนู่นไปฝั่งนู่นเลย
เอ้ยเดี๋ยว
ปล่อยไป ปล่อยไป โอ้เบาเบาเบา
เขาจะกลัวกูพุ่งไปหาเขาปะเนี่ย
อ่ะกลับมาเกียร์หนึ่งเอ้าปล่อยคลัตช์ทำไม
ฮะ กูกลัว
<laughs>
ตัวทำไงให้มันให้มันเบรกอ่ะ
เบรกแล้วใส่เกียร์ว่าง
แต่ยังไง
ดันขึ้นเฉยๆ ดันขึ้นเออ
แค่นี้เหรอ
ไม่ต้องดันสุดดิ
อ้าวจะรู้ไหมแล้วทำไง
ดันให้มันอยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ทำงี้ เนี่ยนี่คือเกียร์ว่าง
ทำไปไหนอ่ะ
เนี่ยทำเงี้ย
อ๋อ
นี่คือเกียร์ว่าง
ถ้ากูปล่อยมันจะปล่อยเบรกได้ปะเนี่ยมันจะพุ่งไปหาเขาไหม
ไม่พุ่งมันรถมันดับแล้ว <laughs> สตาร์ทใหม่
แล้วกูต้องทำไง
อย่าเบรกไว้สตาร์ทใหม่
กูไม่กล้าไปกูพุ่งไปหาเขาอ่ะ
สตาร์ทใหม่
ปล่อยเบรกปะ
ไม่ต้องปล่อยก็ได้ สตาร์ท เออปล่อยปล่อยมันติดแล้วก็ต้องปล่อย
ปล่อยเบรกเลยเหรอ
ไม่ปล่อยเหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์
แล้วก็เหยียบคลัตช์เลย
อืม
เหยียบให้สุดแล้วก็ใส่เกียร์เลย
เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่ง
ทางเดิมใช่ไหม
ใช่ ดันขึ้นเออ ปล่อยเบรกทีนี้ ไม่ต้องอันนี้ไม่ได้เอาขึ้นปล่อยเบรก ปล่อยเบรกนะ
อย่าถอยหลังมาชนกูปะเนี่ย
ปล่อยเบรกตัวก็เลี้ยวไปฝั่งนี้สิเออปล่อยเบรกปล่อยเบรก
ปล่อยเลยเหรอ แล้วก็ปล่อยมาคลัตช์ปะ
ใช่ อ่าตัวเตรียมตัวเตรียมเลี้ยวไปนู่นเลยเออ นั่นแหละรถแถวนี้เขากลัวเขาหนีหมดแล้ว
เอ้ยชนเสา
<laughs>
ตัวชนเสา
เอาก็เลี้ยวออกสิ <laughs> นั่นรถมาเห็นไหมน่ะ
ต้องเหยียบคลัตช์เลยปะ
จะใส่เกียร์ก็เหยียบ
ไม่ไม่จะใส่เกียร์จะเบรก
จะเบรกอ่ะปลดเกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างก่อน
ว่างทางไง
ดึงลงมาเฉย
ดึงลงมาแค่นี้
เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวแล้วก็ทำอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ทำอย่างนี้เพื่อ
เออเพื่อความมั่นใจ
อ๋อแล้วทำไงต่อถ้ากูจะไป
แล้วก็ปล่อยคลัตช์เหยียบเบรกยังฮะ
แล้วกูต้องทำไงต่อถ้ากูจะไป
จะไปก็เหยียบคลัตช์สิ
เหยียบแล้วเหยียบอยู่
แล้วก็ใส่เกียร์
เหมือนเดิม
อืม นั่นแหละปล่อยเบรกแล้วก็ปล่อยคลัตช์
แล้วก็ กูไม่ได้แตะเบรก
อืมอ่าไปปล่อยคลัตช์ไป
พวงมาลัยตรงยังวะ
ยัง
ตัวกูต้องหมุนไปทางไหนทางนี้
ออกตัวแล้วจะรู้ว่ามันตรงไม่ตรง เออไม่ตรงก็หมุนมาทางนี้
แล้วถ้ารถมาอย่างเงี้ย
หึ
ถ้ารถมาอย่างเงี้ยกูต้องทำไงเหยียบเบรกเลยเหรอ
ก็เหยียบคลัตช์ก่อนที่ค่อยเหยียบเบรกไม่งั้นรถก็ดับ
พวงมาลัยอยู่ทางไหนวะตอนเนี้ย
ก็ตรงแล้วนี่ก็หมุนมานี่นี่จะตรงแล้วเนี่ย
ตรงแล้ว อ๋อ ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะอายกูจังเลย
<laughs>
เหี้ยคนขับรถไม่เป็น
นู่นฝั่งนู้นเขาก็ขับนะระวังไปชนเขานะ
ฟังนะ
นู่นน่ะ
อย่ามาใกล้กูแล้วกัน
นู่นรถมาเห็นไหมเหยียบคลัตช์เบรกก่อน
เฮ้ย
อ่า เขาไม่มานี่อ่าไปต่อ อ่าเลี้ยว จอไม่ต้องเหยียบเบรก ไม่ต้องเหยียบเบรก
กูไม่เหยียบเบรกกูเหยียบคลัตช์
อ่า
แล้วก็เลี้ยวต่อแล้ว
อืมเลี้ยวไปนู่น เอาเอาหน้าเข้าไปตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟัง
ไม่เอาไม่เอา กูกลัวไปทางนี้
ระวังเหยียบแก้วน้ำอ่าหมุนกลับ
กูยังกะไม่เป็น
หมุนกลับ ก็อย่างนี้แหละ กว่าจะกะได้ไปงี้แหละอย่าไปชนเขาก็พอ
มามองกูดิกูชนเลยสัส
<laughs>
มองกูจังเลย เลี้ยวทางนี้แล้วก็ไปเลี้ยวออกทางนั้นได้ปะ
ได้เลี้ยวไปเลย อืม วนเวียนเนี่ยเขาเสียวนะเนี่ย
เสียวก็เสียว
เมื่อกี้เขาจอดตรงนี้เขากลัวเขาไปหมดแล้ว
แล้วแต่เขาเถอะ อุ้ย เลี้ยวเลยเหรอ
ตัวอย่าเลี้ยวเป็นจังหวะสิเลี้ยวให้หมดเลย เวลาเลี้ยวแบบเนี้ย หมุนให้หมดไปเลย
เนาะ
เออแล้วก็ตรง
แล้วกูต้องไปทางไหนน่ะ
ไม่รู้จะไปทางไหนล่ะ แล้วก็ตรงไป นี่น่าจะขับตามเส้นทางเนี่ยตามลูกศรเนี่ยเห็นไหม
แล้ว
ให้มันตรงถนนน่ะ เนี่ยตามลูกศรนี่ไปเลยแล้วก็วนไปทางนั้น วนตามลูกศรเลยเห็นไหม เออ นั่นแหละ
กูต้องปล่อยคลัตช์เลยฮะ
ใช่ปล่อยไปเลย ให้หมุนพวงมาลัยให้ให้เป็นก่อนเออเฮ้ยเฮ้ย
กูจะไปทางไหน
ตามลูกศรไปเลยไง
มันก็เจอกับคันนั้น
นี่ไงเดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้านี่
ให้สุดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ก็กะเอาไม่ต้องสุดก็ได้ เออนั่นแหละ ตามนี้ไป ก็คืนพวงมาลัยให้มันตรง นั่นแหละ
กูปล่อยคลัตช์สุดแล้วนะเนี่ย
ใช่ปล่อยไปเลย ดูกระจกเป็นไหมนี่
ไม่เป็น มองไปข้างหน้า
<laughs> มองแต่ข้างหน้า <laughs>
กูดูเขาก็มองกูจังดิ
อ่ะเดี๋ยวจะบอกอ่ะเลี้ยวเลี้ยวไปฝั่งนู้นก่อนเลี้ยวฝั่งนู้น
เนี่ย ลูกตัวเองไม่ไปดูหรอก
อ่ะจอดจอด
จอดไง
เหยียบคลัตช์ก่อน แล้วก็เหยียบเบรกโอ้แตะเบาๆสิ <laughs> ใส่เกียร์ว่าง
ใส่เกียร์ว่างกึ๊บ
ดึงเออเออ
นี้
เดี๋ยวเอามือเบรกขึ้นก่อน
อืม
อืมปล่อยเบรก
ปล่อยเบรก
เออ
ปล่อยคลัตช์ปะ
ปล่อยคลัตช์ เออ